สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม เจอกันวันนี้พี่น้องครับวันที่ 6 มกราคมครับ เจอกันวันนี้จะพามาตัดชวนชมพี่น้อง หลังจากที่เรา ถอนขึ้นมาล้างรากแต่งรากเรียบร้อยนะครับเป็นชวนชมรากตะขาบ บางต้นก็ต้องตัดพี่น้องครับบางต้นผมก็จะไม่ตัดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปจัดการมาใหม่เรียบร้อยสำหรับมีดนะครับ มีดที่ใช้ แต่งชวนชมพี่น้อง ไปซื้อเอายี่ห้อนี้แหละนะครับ ได้มาผมก็เอาไปเจียพี่น้องครับเจียรับใหม่ เจียให้มันเสมอกันนะครับเดิมทีมันจะเป็นแบบนี้ นี่ ครับ เป็นแบบนี้พี่น้องมันนูน ผมก็เจียออก เจียสองข้างเลยนะครับเอาไปรับใหม่ ทีแรกก็ใช้หินเจียพี่น้องครับเจียนะครับแล้วก็ไปรับ นั่งรับอยู่ ตั้งนานละพี่น้อง เพื่อจะมาแต่งชวนชมนะครับถ้าเราไม่ทำแบบนี้พี่น้องครับถ้าเราซื้อมาแล้วก็รับใช้เลย ส่วนมากมันจะไม่คมพี่น้องครับ ถ้าคมมันก็จะเป็นฟันเลื่อยนะครับผมก็เลยใช้วิธีนี้นะ ลบคมเดิมออกไป ทำให้มีดมันบางเสมอกันนะครับ มันจะได้ง่ายต่อการรับแล้วมันจะคมพี่น้องมันคมกว่าเดิมนะครับนี่ วิธีนี้มันจะคมกว่าเดิม เห็นไหมนี่ร่องรอยที่ผมจะต้องไปแก้ไขใหม่อีกนี่ นะครับ จะให้มันเสมอกันเลยสองฝั่งเวลาเรารับมีดพี่น้องครับ มันจะทำให้มีดเล่มนี้คมขึ้นนะครับ ก็วันนี้พี่น้องครับนอกจากจะ ทำมีดมาใหม่แล้ว ผมก็จะมาไล่ตัดชวนชม ต้นที่ผมถอนขึ้นมา เพื่อแต่งรากตะขาบพี่น้อง รากเขาเขียวแล้วพี่น้องครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าชวนชมที่ถอนขึ้นมาพี่น้องครับรากเขียวดีมากเลย รากเขาเดินแล้วพี่น้องนี่ปลูกได้แล้วนะครับนี่ เวลาปลูกเราก็ สังเกตดู อย่างชวนชมต้นนี้รากเส้นนี้สั้นที่สุด เวลาปลูกเราก็มาตัดรากเส้นนี้พี่น้อง ตัดปึ๊ดออกไปเราก็ไล่วัดเลย ให้มันเท่ากันนะครับ เราจะต้องเริ่มจากรากที่มันสั้นที่สุดนะ ไปหารากที่ยาวที่สุดเพื่อให้รากมันเสมอกัน วันนี้ผมก็จะใช้วิธีการตัดนะครับบางต้นต้นไหนที่มันสูงเกิน มันโยกเยกเวลาปลูกนะครับผมก็จะตัดออก ก็จะใช้วิธีการ เอาศอกผมนี่แหละพี่น้องวัดไป ได้1ศอก ผมก็จะ ใช้นิ้วผมนี่วัดขึ้นไป1คืบนะครับ ให้มันได้ประมาณนี้พี่น้องครับ1ศอกกับ1คืบ เพื่อที่เวลาปลูกมันจะ ไม่ล้มนะครับไม่ต้องไปเอาเชือกรัด เวลาปลูกมันจะโน้มลงแบบนี้พี่น้องชวนชม เดี๋ยวรากมันโยกได้พี่น้องเมื่อรากมันโยกลำต้นมันโยกรากมันก็จะโยกตาม มันจะทำให้ชวนชมเราไม่เดินนะครับรากไม่เดิน ก็ใช้วิธีนี้พี่น้อง ต้นไหนที่มัน สูงมากๆนะครับก็ตัดทิ้งไป ผมไม่ได้ตัดตั้งแต่แรกพี่น้อง อย่างเราตัดนะครับพี่น้องครับนี่ ครับ อย่างเราตัด1ศอก กับอีก1คืบหรือ2คืบก็ว่าไปนะครับ เวลา <coughs> เราปลูกไว้พี่น้องครับรากเขา เดินกินอาหารและใบเขาแตกมาแล้ว เราเลี้ยงให้ ต้นเขาอ้วนกว่านี้ก่อนพี่น้อง ชวนชมมันจะสวยพี่น้องครับก็ต่อเมื่อมันสูงชวนชมต้นนั้นจะต้องอ้วนด้วยนะครับลำต้นก็จะต้องใหญ่พี่น้อง นะ อย่างต้นนี้อยากให้มันอ้วนใหญ่แบบนี้หรือเท่าขวดน้ำ นู่นแหละครับพี่น้องครับ5 ปี บอกเลยนะครับ เลี้ยงไปเลยนะครับ อันนี้พี่น้องครับเมื่อมันโตแล้วนะครับ ผมจะตัดให้มันสั้นก็ได้ จะนั่งแท่นต่ำๆก็ได้เอาให้มันเตี้ยติดกระถาง หรือจะเอาขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเผื่อไว้1ศอกกับอีก1คืบ นั่นก็คือ ผมตัดให้เขาแตกใบใหม่ แต่เวลาจะเอามานั่งแท่นจริงๆผมจะเอาลงมาครับ วัดลงมา1คืบ ตัด แล้วนั่งแท่นนะครับ แต่ตอนนี้ เขายังไม่ถึงเวลาพี่น้องครับเพราะว่าเขายังมี ลำต้นที่เล็กอยู่ ผมก็เลยจะใช้วิธีนี้พี่น้อง ด้วยการตัดปลายยอด ให้เขาแตกใหม่นะครับแตกใบมาใหม่เราไม่ได้เอาอยู่แล้วนะครับ เมื่อถึงเวลาผมก็จะวัดลงมา1คืบผมก็จะตัด นั่งแท่นเลยนะครับ ชวนชมต้นนี้ก็จะสูงอยู่ประมาณ1ศอกของเรานะครับหรือเราจะเอาให้มันต่ำ นี่เอาสัก2คืบก็ได้พี่น้อง จากนี้มาหานี่ก็ประมาณ2คืบนะครับ เราวัดเอา2คืบเอง แล้วแต่มุมมองความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับ หลังจากที่ผมตัดเสร็จพี่น้องครับนี่ ผมจะใช้ปูนแดงพี่น้องปูนแดงป้ายเอาไว้นะครับ ป้ายไว้ รอให้เขาแห้งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะปูนแดงมาป้าย ครับผมพี่น้องครับก็อย่างชมต้นนี้พี่น้อง ต้นเขาสูงพี่น้องครับต้นเขาสูงนะครับแต่ว่า ลำต้นเขาแข็งแรงมากนะครับ ลำต้นแข็งแรงพี่น้อง ผมก็จะไม่ตัดนะครับผมไม่ตัด ผมจะเอาไว้อย่างนี้เลยพี่น้องครับนี่ ลำต้นเขา ตรงอย่างเดียวพี่น้องครับผมก็จะเอาไว้ดู เป็นแนวทางเป็นตัวอย่างนะครับ ในการทำไม้ของผมนี่แหละนะครับพี่น้องเห็นไหม ไม้เขาตรงมากพี่น้องครับลำต้นเขาแข็งแรงมากนะครับก็มีหลายต้นอยู่นะครับที่ผมไม่ได้ตัดกิ่งออกไปไม่ได้ตัดลำต้นทิ้งนะครับผมก็จับปลูกแบบนี้เลยพี่น้องครับ อย่างที่เคยพูดไปพี่น้อง การปลูกชวนชมนะครับการเลี้ยงชวนชมเนี่ย มันไม่มีผิดมีถูกหรอกพี่น้องครับมันแล้วแต่ว่าคนเลี้ยงเขาจะ เลี้ยงยังไงนะครับ ลองผิดลองถูกที่แน่ๆไม่มีผิดมีถูก อยากทำแบบไหนทำไปพี่น้องครับนี่ รากเขียวดีมากเลยพี่น้อง ต้นนี้ไม่ตัดครับ ก็เหมือนการลากทำรากตะขาบ เอาไว้เป็นแนวทางพี่น้องนะครับ มันจะเกิดไม่เกิดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ไม่ตัดพี่น้องไม่ตัด แต่จะเอาไว้ปลูกเลยเดี๋ยวจะลงปลูกแล้วนี่นะครับ ยังไม่ได้เตรียมดินพี่น้อง ปลูกยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปไล่ ป้ายปูนแดงพี่น้องนะครับ ป้ายปูนแดงไว้ก่อน เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องครับก็รอแค่ปลูกอย่างเดียวนะครับผม ครับผมพี่น้องครับ ผมก็ปูนแดงมาป้ายไว้พี่น้อง ปูนแดงป้ายไว้ ไม่ใช่ว่าป้ายไว้เพื่อให้ชวนชมแตกกิ่งนะพี่น้อง ป้ายเอาไว้เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ก็จะต้องใช้ปูนแดงนะครับ หลังจากนี้ก็ไปวางไว้ในร่มนะครับ มีเวลาค่อยมาปลูกมันนะพี่น้อง เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องครับอันนี้เป็นตอชวนชมล้วนๆเลย เนี่ยครับ เราจะได้มีไม้ของเราเองพี่น้องนะครับ ต้นนี้เดิมทีมันยาวนะพี่น้อง ผมจะตัดทดลองดู ผมตัดออกพี่น้องครับ ตัดออก ครับผมพี่น้องครับ เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องนะครับสำหรับการ ตัดยอดชวนชม บางต้นก็ตัดบางต้นก็ไม่ตัดนะครับ ตัดเสร็จก็เอามาป้ายปูนแดงนะพี่น้องนี่ป้ายปูนแดงเอาไว้นะครับ ป้องกันเชื้อราพี่น้องนะครับผม ป้องกันเชื้อรา ไม่ใช่ว่าป้ายปูนแดงให้กิ่งมันแตกนะครับพี่น้องครับเป็นการป้องกันเชื้อราก่อนจะเอาลงปลูกนะครับเอาไว้มีเวลาค่อยมาปลูกพี่น้องครับ วันนี้ก็ มาไล่ตัดนะครับบางต้นก็ไม่ได้ตัดตัดเป็นบางต้นพี่น้องนะครับ ก็จะเอาไว้1ศอกกับอีก1คืบนะครับ เอาไว้ให้เขาโตก่อน ค่อยมาไล่นางแท่น ไม้สีนะครับผม ก็ลาก่อนพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้ครับผม สวัสดีครับ